ตั้งจิตให้มั่นคง ชำระกายวาจาใจให้สะอาด ทำจิตให้สงบนิ่ง และอธิษฐานภาวนาในใจและกล่าวคำสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกะรังกโร มะเส
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริ สปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
หลังจากเราไหว้พระสวดมนต์ จบแล้วจากนี้กล่าวคำอธิษฐาน เพื่อเทปูนฉัตรวลีหรือว่าปล้องไฉน บนยอดพระธาตุจอมผา ทั้งหมดว่าตามอหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ปรมะ
ปรมะ
เจติยะ
เจติยะ
ธาตุโย
ธาตุโย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง
พระธาตุจอมผา
พระธาตุจอมผา
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
พระอรหันตธาตุ
พระอรหันตธาตุ
ของพระอรหันต์ทั้งหลาย
ของพระอรหันต์ทั้งหลาย
ประกอบทั้ง
ประกอบทั้ง
พระธรรมคำสอน
พระธรรมคำสอน
ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีจิตศรัทธา
มีจิตศรัทธา
น้อมสักการะ
น้อมสักการะ
ด้วยการ
ด้วยการ
เทปูน
เทปูน
จิตตวลี
จิตตวลี
สัตตวลี
สัตตวลี
ปล้องไฉน
ปล้องไฉน
บัวประดับยอดพระธาตุจอมผา
บัวประดับยอดพระธาตุจอมผา
เป็นกลุ่มหนึ่ง
เป็นกลุ่มหนึ่ง
ในเครื่องประดับ
ในเครื่องประดับ
บนยอดพระธาตุจอมผา
บนยอดพระธาตุจอมผา
ด้วยจิตอธิษฐานตั้งมั่นนี้
ด้วยจิตอธิษฐานตั้งมั่นนี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้พร้อมบริบูรณ์
เป็นผู้พร้อมบริบูรณ์
ด้วยธรรมาลังการ
ด้วยธรรมาลังการ
ด้วยเครื่องประดับ
ด้วยเครื่องประดับ
กาย
กาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
เป็นมหาอลังการ
เป็นมหาอลังการ
ประดับภพชาติ
ประดับภพชาติ
จิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นให้เป็นผู้งามพร้อม
เป็นผู้งามพร้อม
ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยธรรม
ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยธรรม
ประดับด้วยโภคสมบัติ
ประดับด้วยโภคสมบัติ
ยศศักดิ์บริวาร
ยศศักดิ์บริวาร
จงพร้อมทุกประการ
จงพร้อมทุกประการ
จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน
จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตอันใกล้นี้เทอญ
ใน
สาธุ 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 ทั้งหมดก็ฝากดอกไม้ รวมกันไปบูชา